รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะรายการดูดีมีธรรมกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นเคยนะคะกับดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณค่ะมายิ้มรับอรุณด้วยจิตใจที่เป็นสุขไปด้วยกับธรรมะสาระดีๆนะคะตลอดทั้งรายการของเราเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม
แน่นอนว่าคุณผู้ชมที่ใจบุญของเรานี่แหมรอกันอยู่แล้วนะคะในช่วงที่ได้ทั้งไปเที่ยวแล้วก็ได้ทำบุญอีกด้วยในช่วงโทรธรรมนำเที่ยวไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราไปท่องเที่ยวทำบุญกันไม่ไกลครับ ที่คลอง 13 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนี่เอง นั่นก็คือวัดพืชอุดม ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ คุณผู้ชม ที่ยังไม่มีโปรแกรมจะไปทำบุญท่องเที่ยวที่ไหน ลองไปทำบุญท่องเที่ยวกันที่วัดพืชอุดม คลอง 13 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เพราะวัดพืชอุดมแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัด ที่น่ามาท่องเที่ยวทำบุญอย่างมาก มีกิจกรรมบุญให้เลือกทำตามกำลังศรัทธาบุญของคุณผู้ชมอย่างครบถ้วน เช่นการให้ทานอาหารปลาหน้าวัด การทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อต่ออายุดวงชะตาของผู้ทำบุญ และโคกระบือ ให้รอดพ้นจากการถูกฆ่า และถ้าคุณผู้ชมท่านใดชอบไหว้พระขอพร วัดพืชอุดมแห่งนี้เป็นอุทยานแห่งการไหว้พระขอพร เพราะว่าได้จำลองพระพุทธรูปที่สำคัญจากทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจ พระพุทธชินราชจำลอง พระสามสมัย และพระพุทธนาลันทาจากประเทศอินเดีย สำหรับคุณผู้ชมที่มีความเชื่อเรื่องปีชง ทางวัดพืชอุดมยังมีกิจกรรมบุญในเรื่องการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา นั่นก็คือพิธีลอยเทียนลอยเคราะห์ พิธีสวดดาวนพเคราะห์ ซึ่งทั้งสองพิธีนี้ เป็นพิธีแบบโบราณหาชมได้ยากในปัจจุบัน ทางวัดพืชอุดมเองต้องการจะอนุรักษ์พิธีกรรมโบราณนี้ไว้ เลยนำมาให้ประชาชนนักท่องเที่ยว ได้มีโอกาสมาสัมผัสและร่วมพิธีกัน เมื่อมาถึงวัดพืชอุดม คุณผู้ชมต้องไม่พลาด ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดของวัดพืชอุดม ต้องมาสัมผัสด้วยตนเอง นั่นคือการชมแสงสีเสียงนรกสวรรค์จำลอง มาชมกันว่าคนที่ทำดีนั้นจะได้รับผลบุญอย่างไรบ้าง สวรรค์นั้นมีกี่ชั้น และสำหรับคนที่ทำชั่ว เมื่อสิ้นอายุขัยไปแล้วจะได้รับผลกรรมยังไงบ้าง เป็นหนึ่งกุศโลบายที่ท่านเจ้าอาวาสวัดพืชอุดมใช้เตือนสติประชาชนนักท่องเที่ยวทุกท่าน ที่มาท่องเที่ยวทำบุญที่วัดพืชอุดม เพื่อย้อนกลับมาดูตนเองว่าที่ผ่านมานั้น เราได้ทำสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีอะไรไว้บ้าง ฉะนั้นยังไม่สายนะครับ ถ้าเราคิดจะปรับปรุงตนเอง ตั้งใจเริ่มต้นทำความดีละเว้นความชั่ว ในช่วงเวลาของชีวิตที่ยังมีลมหายใจอยู่ การท่องเที่ยวทำบุญที่วัดพืชอุดมนั้น เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจร่วมทำบุญทำกุศลกัน อีกทั้งยังช่วยสานสัมพันธ์ให้กับคนในครอบครัว เพราะบรรยากาศภายในวัดพืชอุดมนั้น เหมือนเรามาท่องเที่ยวในดินแดนของสวงสวรรค์ มีรูปปูนปั้นเทพเทวดานางฟ้า สัตว์ในวรรณคดี และ 12 นักษัตร ให้ได้ชมได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ฉะนั้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้หากคุณผู้ชมยังไม่มีโปรแกรม ที่จะไปท่องเที่ยวทำบุญที่ไหน พาครอบครัวที่รักมาร่วมกิจกรรมบุญ สวดมนต์ข้ามปีกันที่วัดพืชอุดม ซึ่งประโยชน์และอานิสงส์ของการสวดมนต์ข้ามปีนั้น ช่วยให้เราลดความเสี่ยงจากอบายมุขและอุบัติเหตุต่างๆ อีกทั้งเป็นการทำบุญใหญ่ให้กับชีวิต ทั้งร่างกายจิตใจและปัญญา เป็นการส่งท้ายปีเก่าด้วยธรรมะและต้อนรับปีใหม่ด้วยศีล เริ่มต้นชีวิตกับสิ่งที่เป็นสิริมงคล อันจะส่งผลให้พบกับสิ่งที่เป็นมงคลตลอดทั้งปีต่อไปครับ
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการดูดีมีธรรมทุกท่าน วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นการแนะนำวัดพืชอุดม ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ยืนยาวและมีนรกสวรรค์เป็นจุดสำคัญของวัดนี้ ซึ่งเป็นวัดที่มีนรกสวรรค์แห่งแรกแห่งเดียวของเมืองไทยที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้ ซึ่งมีอายุยืนนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกคนที่เป็นชาวพุทธสามารถมาร่วมทำบุญ มาร่วมชม มาร่วมกิจกรรมบุญทั้งหลายได้ ก็เพื่อตัวท่านเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดมาวัดพืชอุดมมาทำบุญทำทานเลี้ยงปลาหน้าวัด ถ่ายชีวิตโคกระบือและก็ถวายสังฆทาน และก็สามารถที่จะลอยเทียนคันธมาศส่งกรรม และก็สวดนพเคราะห์เพื่อเจริญ เจริญชีวิตเจริญความมั่งคั่งให้กับตัวเราเองและกราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุในพระอุโบสถแห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลายและก็ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังมีสิ่งดีๆเยอะแยะที่ท่านจะได้ชม และก็เป็นกำลังใจท่านให้ท่านมีสติ มีปัญญามีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไป ท้ายที่สุดนี้ก่อนเราจะจากกันก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ดูดีมีธรรมก็ให้ดูดีมีธรรมแล้วก็อยู่ดีมีสุขด้วยให้ท่านทั้งหลายประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ ปรารถนาอย่าลืมดำเนินชีวิตอย่างมีสติมีปัญญาไปในเส้นทางของกุศลเท่านั้น ที่จะนำให้ท่านมีความสุขแม้สุขน้อยๆแต่สุขนานๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่แท้ขอเจริญพรจ้ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม